เต้นไปไม่ต้องเขิน เขินอยู่ตอนเนี้ย หนูไล่พี่ซินนี่ไปแล้วอีกหน่อยต้องไล่พี่ก๊อฟ หนู หนูไม่มีกำลังใจหรือเปล่าวะหนูถึงเต้นไม่ออกอ่ะ หนูไม่มีกำลังใจอ่ะหนูเต้นไม่ออกอ่ะ หนูไม่มีกำลังใจหนูเลยเต้นไม่ออกอ่ะทุกคน ทุกคนค่ะ แอนดี้สวัสดีค่ะ ตึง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  มามาตรงนี้ กำลังจะเอา อินเหมียวมา พี่อาศิลาสวัสดีค่ะพี่ก็ไม่มีกำลังใจ ซับกำลังซับเหมือนกัน โอเครู้เรื่อง เฮ้ยขอบคุณนะพี่อ่ะอาชีระหนูมีกำลังใจขึ้นมานิดนึงละ ตึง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  เป็นอะไรพี่น็อต ขอบคุณนะคะพี่อาศิระมีกำลังใจขึ้นมานิดหน่อย สิงนอนโอเคฟ้าใส เข้ามาห้องนี้แล้วง่วงตลอดเลยเฮงั้นก็ออกเถอะค่ะ ถ้าถ้าเข้ามาแล้วง่วงก็ออกเถอะค่ะ เข้าใจไหมพี่น็อต ไล่ไม่ได้ไล่ก็พี่บอกว่าพี่เข้ามาห้องหนูแล้วพี่ง่วงอ่ะ อ้างหน้าจอทางนี้ค้างเฉยเลยครับคนน่ารัก เน็ตพี่ไม่ดีหรือเปล่า ขอบคุณนะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะทุกคน ตื้อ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  ไหนขอกินน้ำแป๊บนึง พี่แมนแมนสลบแล้วมั้ง ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อ่ะ หนูแบบกล้ากล้ากลัวกลัว จะหลับได้ไงทำไมล่ะ ก็ว่าอยู่นั่นแหละ ก็ว่าอยู่นั่นแหละ เอ้ยพี่นุเดี๋ยวก็พี่ลักกี้เดี๋ยวก็พี่นุอยู่นั่นแหละหนูก็ว่าแหละหนูก็ไม่กล้าทำอะไรเยอะเท่าไหร่ หนูก็เลย แบบว่าติดติดขัดขัด เพลงออกจะมัน ตืดตืด